น้องเดือนอย่านะอย่านะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ พ่อบ้านพ่อบ้าน พ่อบ้าน ช่องดังมาพ่อบ้าน สวัสดีจ้า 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 พ่อบ้าน hello hello girl พ่อบ้านสวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะที่มา วายย่อ <laughs> คุณพี่อนุสรณ์ด้วยนะคะ คุณพี่อนุสรณ์ก็เป็น FC ของตุ๊กโปรตุเกสนะคะ เดี๋ยวอีกสักวันหนึ่งเดี๋ยวพี่ตุ๊กก็ต้องเป็น FC ของรัตดาวันนะคะ พี่คิดคิดดูแล้ว ถ้าพี่ไปเยี่ยมเพื่อน พี่จะเอาน้องผูกพ่วงหลังพี่ไปด้วยดีกว่า จะได้มีเพื่อนๆมียอด sub เพิ่ม <laughs> เพราะว่าน้องนี่ช้ามาก ปัญหาฉันคงทุเลา โอเคค่ะ ตุ๊กขอลงไลฟ์แล้วนะคะ ก็ได้1 ชั่วโมงกับอีก10 นาทีแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่มาส่งกำลังใจ ขอบคุณพี่หนวดนะคะ ที่อุตส่าห์ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาดูน้องอีกนะคะ คงเป็นห่วงน้องมากๆเลยนะ แต่ว่า น้องก็เริ่มจะหายดีแล้วนะคะ เริ่มจะหายดีแล้ว แต่ยังไออยู่ยังไอแล้วก็ยังเจ็บ เจ็บตรงนี้อยู่นะคะ แล้วก็เจ็บ หน้าท้องนิดนึง เพราะว่าไอเยอะมาก ไอเยอะมากแล้วมันก็เลยเจ็บตรงนี้นะคะ แต่มันก็เดี๋ยวมันก็หายเนาะ ตุ๊กว่าจะไปบริจาคเลือด แต่ว่าเวลาไอแล้วไม่สบายอย่างเงี้ย บริจาคเลือดไม่ได้เขาไม่เอาเนาะ ก็เลยไม่ได้ไป เพราะว่าตุ๊ก บริจาคเลือดนะคะ ทุกๆ 6 เดือน ตุ๊กจะเป็นคนบริจาคเลือด เป็นคนบริจาคโลหิตนะคะ ให้กับทุกคนที่เขาต้องการเลือดต้องการโลหิต ตุ๊กจะบริจาคทุกๆ 6 เดือน ร่างกายตุ๊กจะต้องพร้อมทุกๆ 6 เดือน แต่ 6 เดือนนี้ตุ๊กไม่พร้อมก็เลยเสียโอกาสนั้นไปที่ไม่ได้บริจาคเลือด เพราะว่ามีคนต้องการเลือดเยอะมากนะคะ เยอะมาก ถ้าเพื่อนๆอยู่ประเทศไหนเมืองไหน ถ้าเขาบอกว่าให้บริจาคเลือดก็ไปตรวจสุขภาพแล้วก็ช่วยบริจาคด้วยนะคะ มันเป็นการช่วยเหลือสังคม การช่วยเหลือประเทศชาติอย่างดีเลยอะแล้วก็ มีน้องๆตัวเล็กๆ มีแบบ คือเขาต้องการนะเนาะแล้วเราช่วยเขาแบบแค่นิดเดียวอะช่วยต่อชีวิตเขาอะเพื่อนๆ นั่นแหละเนาะตุ๊กทำอย่างนี้มา 30 ปีแล้วนะคะ ตุ๊กไม่ดื่มนะ ตุ๊กไม่ดื่ม ตุ๊กไม่สูบ ตุ๊กไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ ร่างกายตุ๊กก็แข็งแรงอยู่ เพราะว่าเราจะ ทนุถนอมตัวเองเพื่อบริจาคโลหิต ให้กับเด็กๆ หรือว่าให้กับคนป่วยที่เขาต้องการนะคะ ตุ๊กจะทำอย่างนี้มาโอ้โหประมาณ 30 ปีแล้วนะคะ ถึงจะแบบอ่ะเราไม่มีเงินทองกองไปให้เขา แต่เรามีเลือดของเราให้เขา เขาก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ เขาจะ เรียกเราทุกๆ 6 เดือนนะคะ ถ้าใครรู้ว่าตัวเองสุขภาพดี ไปตรวจแล้วก็ช่วย เนาะเขาเรียกว่ากาชาดเนาะนั่นแหละไปช่วยเพื่อนๆที่เขากำลังต้องการนะคะ ต้องการเลือดเป็นจำนวนมากนะคะ แต่ตุ๊กอะ เดือนนี้คือไปไม่ได้เลยเพราะว่าป่วย เสียโอกาสดีๆ มากๆเลยอะที่ต้องบริจาคเลือดอะมันเสียโอกาส เพราะว่าเราช่วยเขาอะ ช่วยด้วยความเต็มใจเนาะแล้วสิ่งดีๆก็จะกลับเข้ามาหาเราเอง แต่เราไม่ต้องโหยหาไม่ต้องเรียกหาหรอกเนาะสักวันหนึ่งสิ่งดีๆ ก็จะกลับเข้ามาหาตัวเราเองนะคะ ใครรู้สึกว่ามีร่างกายที่แข็งแรงก็ ลงมือเฮ็ดลงมือทำไปตรวจค่ะไปตรวจ นะ อย่าเอาตัวเองทิ้งไว้เฉยๆ หายใจทิ้งนะคะ พยายามไปช่วยคนอื่นด้วยนะคะ โอเคค่ะ โจเอ็ดเวิร์ด พ่อบ้านขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่มาส่งกำลังใจตุ๊ก แล้วก็ 13 14 14 คนที่อยู่ข้างบนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ ลงไลฟ์แล้วนะคะ รักๆ love ๆนะคะ จากตุ๊กโปรตุเกสนะคะ ตอนนี้เริ่มจะมีเสียงพูดได้แล้ว ขอบคุณน้องเดือนนะคะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กไปเฝ้าให้นะ หลังบ้านด้วยค่ะ นะ ถ้าไม่ได้ไปหลังบ้าน เดี๋ยวถ้าไม่ได้ไปหน้าบ้านหลังบ้านอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเริ่มไปเฝ้าให้น้องเดือนนะ เพราะว่าน้องเดือนก็คงจะใกล้แล้วเนาะบ๊ายบายค่ะ